สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ ตอนนี้เฟื่องก็อยู่หน้าโรงเรียนสระกำแพงวิทยาคมนะคะ นี้ชมบรรยากาศ วิว ถนนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30ค่ะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังจะมานะคะ เดี๋ยวเฟื่องก็จะเก็บภาพบรรยากาศ หน้าโรงเรียนนะคะ ตรงนี้แล้วก็บรรยากาศรถไฟให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นี่ค่ะ เป็นทางรถไฟนะคะ เดี๋ยวรถไฟก็กำลังจะมาค่ะ เดี๋ยวไปรอชมด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไฟสัญญาณหยุดรถนะคะ ว่ารถไฟกำลังจะมาค่ะ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศรถไฟมาด้วยกันนะคะ นี้เป็นเช้าของวันที่ 7 พฤษภาคม 64 นะคะ เป็นขบวนรถไฟท้องถิ่นนะคะ จากอุบลราชธานีไปโคราชค่ะ ออกจากสถานีอุทุมพรพิสัยนะคะ 7:30 ค่ะ ช่วงเช้าๆอากาศก็ยังไม่ร้อนนะคะ ยังไม่มีแดดค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าโรงเรียนนะคะ ช่วง 7:30 ค่ะ ตอนนี้โรงเรียนก็ปิดเทอมอยู่นะคะ การสัญจรรถก็ยังไม่เยอะค่ะ ก็มีมาปะปายนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ก็สดใสนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็ทำให้เราจิตใจแจ่มใสนะคะ อากาศปลอดโปร่งค่ะ สดชื่นค่ะ เป็นเสียงนกกระเหว่านะคะ ร้องอยู่บนต้นไม้ค่ะ นี่ก็เป็นต้นคูนนะคะ ดอกสีเหลืองสวยงามมากค่ะ คลิปนี้เฟื่องก็เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆกับวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ